สวัสดีครับ วันนี้ไปกาดมณีราชมาได้ปลานิล เขาก็มาเตรียมเครื่องกันเลยครับ มีมะนาว หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ ก้มก้อครับ เป็นเครื่องเมืองๆเขาครับ เราก็จะต้มน้ำหม้อมันอุ่นจนรุ่นนะครับ เราก็จะเอาหอมขาว หอมแดง พริกข่า จะไคร้ หะลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวหมอกมันเดือดบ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 ด เราก็จะเอาปลาเข้าใส่ ช่วงนี้เรารอมันเดือดก่อนเนาะ ครับ ช่วงนี้รอมันเดือดแล้วครับ ได้ตีละ เอาละครับ หม้อแกงของเรามันก็เดือดบดบดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นปวกโจะโฟะออกมาเลย สักกำ เราก็จะเอาปลานิลนะครับ เข้าใส่ไปเลย ตอนยังไง ดูสิ ตอนมาเล็กมาเล่นเลยนะครับ ตอนยังไงนะครับ แกงจูกระทะนะครับ กระทะนี่มีกระหูดามจับบ่เคยมีเนาะ โกนแห้งบ่ได้ มันจะฟ้านะครับ ค่อยๆใส่ลงไป นี่ครับ ปลานิลตัวมาเล็กมาเล่นนะครับ บ่ฮู้ว่าปลานิลพะเยาก็ปลานิลเมืองพานบ่ครับ ยังบ่ฮู้แต่นอ ใส่ไปแล้วเขาก็โกนเลยครับ อ่า แต่บ่ดีโกน โกนหนักนะครับ ถ้าโกนเยอะเดี๋ยวมันจะร่วน หรือภาษากลางว่ามันจะเละนะครับ ปล่อยให้น้ำเดือดก่อน ถ้ามันสักกำน้ำเดือดไปแล้วเขาก็จะปรุงรสเลยครับ อ่า ใส่น้อยก็จะล้ำน้อย ใส่หนักก็จะล้ำหนักนะครับ ใส่ปรุงรสใส่อย่างเข้าไป เนี่ยพริกแห้งที่เราหิงพลอยๆ แล้วก็เอามาผุใส่เลย นี่ พริกแห้งนะครับ เอาหิงหมอกพลอยๆ หรือว่าเอาแอนไฟนะครับ เอามาใส่เลย อ้าว ผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ เนี่ย ขมิ้น จะไคร้ อันนี้เป็นหอม เป็นผักป้อมใบหอมนะครับ แล้วผักก้มก้อ เนี่ย ที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปเลย แหมสักกำนะครับ เราก็จะปดละใส่มะนาวเข้าไปหน่อยครับ ไม่ต้องใส่นักครับ เดี๋ยวมันจะส้มเนาะ ส้มแล้วเดี๋ยวมันจะนี่แหมเหมาะ เราก็จะบีบมะนาวใส่อย่างน้อย ก้นหมอกมันได้ตีครับ ไม่ต้องกลแรง เดี๋ยวปลามันจะร่วน มันจะเละนะครับ มันจะบะล้ำนะครับเนาะ ล้ำนะอันล้ำครับ แต่มันก็จะเละนะครับเนาะ ปล่อยมันเดือดบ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 ดสักกำช่วงนี้เขาก็ปรุงรสไปเรื่อยๆครับ นี่เกือบจะได้ตีละ พอละ พอตีนบลา ตอนยังไงครับ บ่ต้องซอยตีนน้อย เสียเวลานะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ปรุงไปจิ้มไปครับ กินน้ำยาอย่างน้อยครับ อ่า เป็นยาต้มแก้เจ็บหลังเจ็บเอวเนาะ เออ เอาละมากินข้าวด้วยกันครับ